เปิดไฟเปิดทางด้วย ไฟหลีมันมีแม็กแล้วนะ มีสีส้มแล้วนะ
เมื่อก่อนไม่มี
เตรียมร่วมด่วน ทุกอย่างเข้ามา
ค่ะก็สวัสดีนะคะวันนี้ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ มีอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะคะ ก็ มาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นรถอีแตนรุ่นช้างจัมโบ้ดัมนะคะคันนี้ เป็นรถอีแตน4ล้อดัมช่วงล่างใหญ่นะคะ ก็ มาฝากผลงานกันนะคะ วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ วันนี้ ก็เก็บงานเคลียร์งานนะคะ เตรียมจะส่งมอบกันนะคะพรุ่งนี้ ขอเสียงนิดนึง เบาๆนะไม่ต้องดังนะ เพราะเขาหลับกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหม 5 ทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหมตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว 5 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ 5 ทุ่ม 20นะคะ เปิดดังไม่ได้
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ไม่เป็นไร
เรามาชมสีสันยามค่ำคืนกันบ้างนะคะสำหรับหนุ่มคันนี้ก็พร้อมที่จะออกไปลุยกันนะคะ กับ ช้างจัมโบ้ดัม ขออนุญาตนะคะสำหรับ แต่เราก็อยู่ไกลอยู่นะคะ โครงสร้างแน่นๆงานเชื่อมเนียนๆนะคะ แสนอู่อนันต์การช่างก็ขอภูมิใจนำเสนอนะคะ กับ ทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้คัดสรรแล้วก็มอบผลงานให้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ก็เราเก็บงานกัน ทั้งวันนะคะ อันนี้เป็นคัสซี5 นิ้วนะคะดัม4 ตันนะคะเกียร์โตโยต้า 3L สโลกลางเซิร์ฟโลไฮนะคะ อันนี้เปิดดังไม่ได้นะคะ เอาแบบ soft ๆนะคะ เพราะว่าดึกแล้วนะคะ อ่ะโอเคนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างวันนี้ก็มา บอกฝันดีนะคะอีกไม่กี่นาทีก็จะเป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ ก็คันนี้นะคะก็เป็นไฟตาดีแม็กนะคะ สมบูรณ์นะคะพร้อมที่จะออกไปลุยกัน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ